มันบปเจอไปล้วภาษาซาเม่ขาวสแตนะเฮอยสแตนเดอรอมามาอ่ไรกินกินกินเอาเนาะพี่ดังเลยเปิดคลิปเปิดภาพมาบันนี้ป้าแล้วแล้ะบันนี้เนาะไว้ไว้ไว้ แล้วบะลาบัดนี้เรียบร้อยบัดนี้บ่บ่ได้ใส่คงเลยบ่ไดบ่ได้ใส่คงบ่บ่อี้งว่อ๋ออๆบ่ายดีโตบ่ายดีเนาะสบายดีเด้อทางสร้างเนาะเนาะโอ้ คักคๆๆคาคบาทนี่พี่น้องเลยพอดีด้วยเนาะสักทายกราบสบายดีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมสู่ผู้สู่คนบวัดอยู่ในลันต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสู่สองบ่ไลคือเก่าพี่น้อง จชมปเจ้าชิโยบานนี่คักแลก้วคักแล้วเนาะมืออื่นมามาอยู่ว่ามืออื่น,น <c oughs> มืออะไรเขามาอยูว่วะนี่แล้วครับมื่อแล้วเอาแล้วอะไรไนี่อือสิเมื่อมามื่อนี่ได้บ่มื่อแล้วเ <c oughs> มือนมืออะไรฉะฮะ โอ้เหตุเหตุเรื่อนแล้วบ๊วยสิยังนอนอยู่หน้าอยู่มือใดลไรสิเข่ามาบั่นเข่ามืออื่นก็ได้เข่ามืออื่นก็ได้เอาก็เอาแต่เจ้าชะลวกแล้วจะพร้อมเข่ามามือไรเนาะเรื่องอย่าบ้าไก่กาอยู่ให้อยู่หน้าเด้อ ัเดี๋ยวเขาจะชื่อพากระจาดนั่นนี่แหละมาอ้อมเฮือนครัวเขาอ้อมใส่แย่างมัคอยแล้วยู่วันนั้นะมันเย็นมาแล้วอ้อมแนบอะมันแบบยามนาวเลย่ะ เน่าก็ไเจ้านอนหืน่วนินอนหือนวนบอแล้วเฮาฉิก็ออกเลยเฮาฉิอาจุไฟยืรุมนี่เลเดยัห็น่แมนเช้หม่ต้นมะเทปตะคา จะเอจะเอจะเอฮึฮึฮึบอยเรียบร้อยแล้วปุ้ใหญ่เรียบร้อยแล้วบัดนีสมาได้เรียบร้อยแล้วยังมาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยยังยังไม่มาไอ้มาในเองเดี๋ยวเราจลงพัดเอาบอยเห็นสีนอนอยู่นี่ป่ะนอนอยู่ใหนมองนี่กับมองนางเล่นเดลย mong đi mong nắng lên nắng sau lấy mong đi nãy đi จะไปงานเ้วจะแบกมาเล้มือเดมือเด่ไอโลสองโลแบกได้บ่หนักหนักงชอด้เอา,าหิวมามือเะถุงหูหิวนี่เนาะได้ยูมือละโลห่มือละโลสองโลเอาอมือละโลละโลนี่ก็มาจากไอสิบมือนี่ก็ได้ได้สิบโล โตมันแตกมันยังเพิ่นกะคือเห็นคนเอาอยอะเป็นโตนหมดเงินม่มีแล้วบนี้อ้ไปยักเินอืมจะมีว่าฉันยเงินเป็นโตนคือว่าจงว่าห่านเข้าแต่เข้าก็ยังเบิดแล้วว่หด่าเกินไดมใ้เป็นโตมอ โอ้ยสำนีกกันหาคุดเป็นต้นพอหัมมาม่จะใช้พอหํมเนี่ยานีะอพ่อหมก็พ่อพ่อหั่มเนี่ยเบื่งเฮือนเราเนี่ยก็ยังปู้ยางเปึงย่หลังคาแตกไะเลยเราบอกแต่ดนแหละไปยังคาทางไปเห็ดแล้วก็ยังมีเงินยังมีเงินอย่นี่ ไม่ใช่ต pues ัต่อ mm> ้นนมันก็เอาดขาเลมีเท่ใช่เ nah ้ยอืมยามันมาดุดเลยงมัน evet> ว่าแม่เท่าบังน้มันเป็นผูเป็นงแล้วว่าแม่เท่าเป็นติหัวแล้วอม่ว่าก็ไมนด้ล้ไอ้ไม่มีจำกัดเด้

đẹp đẹp loại bạn nhìn thấy như đấy thiệt lẹo cho nó chuẩn chậm hơn đằng này ระบุญมาลอืมเฮ้ยเียเยียเจ้าว่างไปตามชุดเลยตอกละบุดไปน้เจ้าโอเคนี่มดคนนี้ตัดงามงาม

เจ้าก็นยกขึ้นก้อนเลยเออเออยกยกตีมันบุ๋นเออเออเองเนอทับคอกันเนอทับกะตามนั่นใต้เฮือนโอ้ได้เฮือนทับตายทิมชื่ออะไรบรรยูเฮือนไหนด้เฮือนเนะทับยามันมา ยังว่าเฮ็ดตั้งแห่ะใครจะทับคนเออได้เฮือนใหม่เพราะว่าทับพ่อกันอยู่เออตั้งโดนอะไรอ่ามาบันิใช้ต้มไก่ย่อมาฮะย่อมาชุชาโอ้เอามาโยขามามันก็เปียกนะพุ่นมา ได้แล้ว,ไ,ลวไ,ได้แลวกินอนันเดียวก็พอละเก็บอ้อเขื่องอ้อเขื่องลงเอาไว้ยะรุมไปก็ได้เขื่องแล้ย ชาติแะปัดเด้เอาอัชาตินี้ลปัดเออเอ,อาเออขาบุหังแห้ไปต้มไก่เลยี่โอ้อยากไปบุอยากต้มไก่หรอเดี๋ยวพออันนึงพอแล้วพอแล้ว,ลวนางนางคนละชนเอาอ่นางใส่คนละชน đây là nó ừ. Ừ. à, tiếp khảo tiếng đấy ชื่อนี่มาครบเลยเนาะบานพับอืมมาอีกแล้วใช่ต้มไก่ฮะนี่เลอันนี้ว่าต้มไก่นะเท่านี้ตัวไกอ่อีกตัวหนึ่งนะ โอ้โหบุยมลกข่อยนี่บุยเอาไมเอาไ,อาไม่อเอาใช่บดเลยเอาหมดปอยเนี่ยคุณน้าเมื่อืนนะ่ออนกับบุยนั่นนะเมือ่อื่นมาแล้วเลยช้างเพื่อนกับบุยูล่ล้วไปนี่น้องไงโอ้ต้มไก่ต้มต้มอะไรชั่วนี่ชั่วเอาหน้าต้มอลไรก็ชั่วอ๋อต้มชั่วเนาะชั่วไก่ชั่วไก่ติดด้า <laughs> โอ้ ย่อมือกันแล้วข่อยกันเนาะคันดิบนี่มาเดินมาเดินมาเดินสว่วไกลบัดชาอันนี้แต่ก็งามอยู่ด้นี่เนาะคิดประมื่อแหละโดยสบายดีเด้อเนาะย่างออกไปในนั้นเ่าเดี๋ยวจะทำให้ดีมากกว่า mà đeo, mà đơn, sang đeo, thính khâu đeo, khâu con nè, phun, à, phun đây nè, <laughs> nó ná, khỏi bưng nè, mì này, mắc nhanh bản, ôi sắm lo gì, ôi sắm แต่ว่ามันทีว่าเอาปอันนี้มันพื้นขึ้นอีกแล้ะแมนบัเตียงเขาพ่นมันเองแมนเอียงเขาได้แล้วเอียงเขานอนเอียงเขาอนี่เะหายแลคุดหาดินมาหาดินมาคูนหาดินมาคูนขึ้นป่นเทปันแมนครับ

แล้วว่าเข่าเรายังเดือดเช่นนี้ข่าเราครับเป็นชาวบ้ามาเช้านี่มยังอีกวยนึ่งไว้มาเมืไมามือแรงเครียดจังเลยเนอเครียดจังว่งเข่าสร้ากินแว่าไอ้คอยไม่ได้กินข่าวเช่าหรือเช่เราะเอาไว้ให้ช้างกินเราอะคันกินเบิลยันยันช้างโมเอี้ในเิยเชี่ย

ได้บ่นน่เนาะเสียงเพลงนอนโอ้ยกินนมนอนด้นวยโไอ้นี่นอนนุ่มเนี่ย <c oughs> โอ้ยเอาลองเบิ่งพี่น้องเลยเฮ็ดนด้นได้撒เอาออกจากนี่แล้วก็ทางบารายก็จะได้เดินทางขึ้นเซโปนก่อนพี่น้องเลยเ เดินทางขึ้นไปเซปโอนไปหาสาวอ่าสาวยังละพี่น้องเยสาวลัวมสาวลัวเนาะพี่น้องเยอ่าาบานเจ้าดใก็มากิีจะลอยจะลอยจะลอยเ้อะเยมันไปเจอไปลาสาวม่ข่าวแตนเด้อแตกเด้อ เากินกินเกินเากินมาแล้วฮะนะสองโอนมอนีแล้วมือากินกินเดยวดยเดยกินกินบอ่บอได้ใช้พริกบอนี่กนใส่เยอะเนาะกินกิน มืดไ่ได้กินเว่าไ่แต่เดีวนี่หรอว่าเพราะเราบ่าคันมาเห็ดอีกก็ให้กินอีกหรวบัวนแล้วแล้วบนี้เนาะเจ้าปทองผ้าไสซสประตูนี่เขาไปใช้เมื่อกินต้มไก่้ามาใช่่ะ No, phi long mục kia này chỗ nói nung phi long sau bạn Nam nằm mãi bố bay đi nhìn xiềng lần tì bộ đại phi long đèn chân khương đợi chép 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 vớt thang to đây vợ nè, để bà bèn mai nấm ít, bớt thôi, bớt thôi, sẽ đem gà to bao nhái này nữa, gà non, gà non, đấy bưng như cái hù đây này, gà ะเดี๋ยวให้เพิ่นกินขา้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลยทางบารายก็จะได้คอจบคลิปก่อนพี่น้องเลยเมื่อนี้ทางบารายก็จะไดะ้เดินทางขึ้นเซปโปนก่อนพี่น้องเลยขึ้นไปเยี่ยมไปยามทางสาวลัวเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเลยพอดีว่ามีทางพอเพิ่นโทรมาทางบารายเนาะเพิ่นได้ผ่าเงินมาอ่า ไปให้ทางสาวรววจักชาาอย่างไรแต่ว่าตามที่บรได้ได้ฟังในคลิปรุ่งเทิมหรือว่าคลิปทีมงานแหละเนาะพี่น้องเลยซื้อล่วหรือซื้อหุยยังไงแหละเดี๋ยวจังเข่าไปถามรายละเอียดน้ากันเนาะพี่น้องเลยเงินนั่นมีท่ายเดี๋ยวจังรุ่นกันเบิงอีกที่เนาะพี่น้องเลยแต่พอพิ่น ฝากมาแล้วเนาะพี่น้องอ,อยู่น้ำวาไลยนี่แหละเนาะพี่น้องเลยเดี๋ยวจึงดุนติดตามกันเบิงเนาะพี่น้องเลยไปาสนาะพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งวาไลยกับสิได้ล,ล่ำลาก่อนเดอ้อพี่น้องเดอ้อพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะเดินทางก่อนพี่น้องเลยเดินทางคนเดียวพี่น้องเลยเมาื่อนี้มอเตอร์ไซค์เนาะบุญละ เหยียบหอดเซปโปนพื่อแหละพี่น้องเลยเมื่อนี้ปะ่ะพี่น้องเลยลำลาเลยเด้อเนาะขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเอฟซี FC. เบิร์ดสกูลสุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับสมทั้งซ่องบอัลไล่เนาะถ้าบัลไล่เบ้าอีกอย่างบ่ถือบ่ต้องบ่จบบ่งามกะต้องขอโทษขอไภน้ำพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเบิร์ดสุกคนเด้อเนาะพี่น้องสำรับคลิปนี้ลาแล,ล้วเด้อพี่น้องเด้อสบายดีปะ่ะพี่น้องเนาะ